ฉันจะเริ่มลาดตระเวนบริเวณนี้คำพูดของหัวหน้าทีมรักษาความสงบทรินิตี้ที่หลายๆคนน่าจะลืมไปว่ามีน้อง Morizuki Suzumi
ก่อนอื่นก่อนที่จะเปิดคลิปช่องผมมีระบบ donate แล้วนะ สามารถเข้าไปกด donate ได้เลย อยากจะสนับสนุนช่องตั้งแต่บาทเดียวก็จะกี่บาทก็ได้ครับ และเหมือนดูเหมือนว่าบอทสุจีเนี่ยจนหน้าตีของ YouTube จะแอบติดตามช่องของเราด้วยแล้วนะครับ ก็นะ อยากจะ donate เท่าไหร่ก็ donate
วันเกิด 31 สิงหาคม สมาชิกทีมรักษาความสงบที่คอยปกป้องความปลอดภัยของนักเรียนของโรงเรียนทรินิตี้เนื่องจากนักเรียนของโรงเรียนทรินิตี้ถูกโรงเรียนอื่นรุมทำร้ายบ่อยครั้ง ทีมรักษาความสงบจึงเริ่มออกลาดตระเวนรอบเมืองเพื่อปกป้องเรื่องนี้ ความรู้สึกยุติธรรมอันร้อนแรงของเธอทำให้เธอถูกเข้าใจผิดว่าเป็นนักเรียนที่โหดร้าย แต่จริงๆแล้วเธอเป็นเด็กสาววัยรุ่นที่ น่ารักก็พอกันแหละนะ บุคลิกภาพครับ เธอทำหน้าที่ของเธอค่อนข้างจะจริงจัง ซึ่งเมื่อรวมกับท่าทางที่เคร่งขรึมของเธอแล้ว ทำให้หล่อนดูเย็นชามาก ยังไงก็ตาม เธอก็มีจิตใจที่อ่อนโยนภายใต้สิ่งเหล่านั้น รูปร่างหน้าตาครับ เธอมีผมสีขาวยาวถึงเอวและมีปีกโผล่ออกมาจากด้านซ้ายของเธอ เธอยังมีดวงตาสีแดงอีกด้วย เธอสวมเครื่องแบบมาตรฐานชุดกะลาสีสีเทาที่มีแถบสีดำสองแถบที่กระโปรง และแขนเสื้อ ปกเสื้อสีขาวมีริบบิ้นสีแดงบางๆ พร้อมกับป้ายเข้าชุดของทรินิตี้ที่ติดไปปกเสื้อนะ มันเหมือนเป็นป้ายอะไรสักอย่างอะไรมันน่าจะป้ายชื่อนะ เสื้อคลุมสั้นเข้าแบบใส่แบบเข้าไปใน กระโปรงที่มีตาสัญลักษณ์ของโรงเรียนทรินิตี้เสื้อรัดตัวเสื้อรัดรูปพร้อมเข็มขัดสีดำ และอู วาบากิมันเขียนอย่างนี้จริงๆ มันคือกระโปรงน่าจะเป็นกระโปรงสั้นของ นักเรียนเกาหลี เอ้ยนักเรียนญี่ปุ่นนะ ไม่รู้หรอก ซึ่งมันสีน้ำตาลพร้อมกับถุงน่องสีดำที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มที่ด้านบน ฮาโลของซูชิมิจะเป็นเส้นแรงสีม่วงอ่อนพร้อมกับลูกศรที่ชี้ออก ด้านนอกตามขอบ อาวุธปืนครับ safety ปืนไรเฟิลจู่โจมของซูชิมิที่จะพกติดตัวอยู่ตลอด ในแง่หนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนคู่หูของซูชิมิที่มักจะลาดตระเวนในเมืองเพียงลำพัง เธอใช้ปืนไรเฟิล Sig Sauer MCX Veteras Pistol สองสีพร้อมด้ามปืนสีดำแมกกาซีนและพานท้ายแบบพับได้ ตัวที่เหลือของปืนเนี่ยทาสีขาวแต่ก็บางส่วนใหญ่ใช้สีดำนะสำหรับทักษะ skill EX ของเธอเนี่ยเธอจะขว้างระเบิด เป็นระเบิดแฟลช M84 ฮะ Sig MCX เป็นอาวุธปืนที่ออกแบบโดยและก็ผลิตโดย Sig Sauer ผลิตทั้งแบบเลิกยิงแล้วก็แบบกึ่งอัตโนมัติเท่านั้นนะ แล้วก็มีระบบลูกสูบแก๊สแบบจังหวะสั้น ซึ่งสืบทอดมาจากปืนกลมือ Sig Sauer APX ซึ่ง
เป็นรุ่นก่อนหน้านั้นนะ MCX มีทั้งแบบเป็นปืนไรเฟิลปืนคาร์บายแล้วก็ปืนยาวลำกล้องสั้นแล้วก็เป็นปืนพกเอาง่ายๆฮะแม่งทำได้ทุกอย่างอะแหละโดยทั่วไปเนี่ย แบบหลังจะสอดคล้องกับคำจำกัดความของความยาวของปืนคาร์บินมากกว่านะเพื่อความขนาดกระด้านใต้ก็สามารถติดด้ามปืนพกแทนที่จะเป็นพานท้ายก็ได้ก็คือพับปืนเอาพานท้ายออกอะนะ L2D เนื้อเลือดสายใยระดับ 6 ระดับดาว 1 ครับออกง่ายด้วยน่ารักด้วยนะฮะ skill ระเบิด stun sniper ค่า cost เท่ากับ 4ของรักของซูชิมิตอนนี้นะครับก็คือหูฟังหน่วยลาดตระเวน ซึ่งเป็นหูฟังที่ซูชิมิ พกติดตัวไปตลอดเวลาออกลาดตระเวนครับไอหูฟังเนี้ยมันเป็นแค่ชื่อไอชื่อที่นางตั้งให้เนี่ยมันแค่ชื่อนะมันก็เป็นหูฟังธรรมดาทั่วไปอะแหละ มีเรื่องตลกอยู่อย่างหนึ่งของซูชิมินะครับผมการลงโทษซ้ำๆที่เธอใช้กับผู้กระทำผิดคือการมัดพวกเขาไว้กับเสาและบังคับให้พวกเขาฟังเพลง Baby ของออสตินบีเบอร์ซึ่งมันเป็นการอ้างอิงถึงเพลง Baby ของจัสตินบีเบอร์ซึ่งมีคนชอบฟังมากแล้วก็เป็นเพลงที่คนไม่ชอบฟังมากที่สุดแล้วก็ ถ้าใครรู้นะฮะมันก็คือมันเป็นมีมที่เก่ามากนะ เดิมทีแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะ เดิมทีแล้วเนี่ยการ์ดปืนของเธอจะมีจารึกคำพูด Veritas Veritium est Omnia Veritas ซึ่งเป็นคำพูดเดียวกับที่ปรากฏบนปืนของอาซึสะในปัจจุบันคำพูดนี้ถูกลบออกในภายหลังแต่ก็ไม่นานเนี่ยผู้เล่นก็เริ่มคาดเดาว่าซูชิมิอาจจะมีเกี่ยวข้องกับอาเรียสหรือไม่แนวคิดของซูชิมิจะมีคล้ายคลึงกับ CTSOF หรือเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนต่อต้านการก่อการร้ายของอังกฤษเนื่องจากเธอมีองค์ประกอบหลายอย่างที่มันเหมือนกันเช่นการใช้ปืนจู่โจมไรเฟิลจู่โจม MCX ที่ CTSOF มักจะใช้แล้วก็รูปแบบสีเครื่องแบบที่คล้ายกันซูชิมิเกิดในวันเดียวกับ ฮัตสึเนะมิกุด้วยนะคือวันที่31สิงหาคมมันมีทฤษฎีหนึ่งครับที่ผมได้เอาลงในชุมชนนั่นคือว่าในเรื่องของสนธิสัญญาเอเดนแล้วก็มาพูดถึงซูชิมิแล้วเนี่ยหลายคนคงน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะซูชิมิมี เกี่ยวข้องกับอาเรียสหรือเปล่าซึ่งผมขอตอบเลยว่าไม่น่าจะใช่ซึ่งผมดูจากลักษณะ character แล้วเนี่ยซูชิมิเป็นคนที่ดูเคร่งขรึมก็จริงแต่เธอก็มีมุมที่มันน่ารักแต่ไม่ได้แบบ มันสิ่งที่คนที่มาจากแอเรียส สังเกตเอาง่ายๆเลยครับคือจะเป็นคนที่ขี้ระแวงอย่างเช่นอาซึสะ ซาวริอะไรประมาณนี้ ซึ่งอย่างที่เรารู้ๆกันครับเบียทีสมันโปรปากันดายัดหัวใส่นักเรียนนะฮะทำให้นักเรียนหวาดระแวงกันเองนั่นแหละฮะก็คือเหมือน Rule and Divide ของอังกฤษในช่วงที่สมัยที่ยังปกครองอินเดียอะไรประมาณนี้ ซึ่ง หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะมันใช่หรอมันก็ใช่นั่นแหละครับดูจากลักษณะเนี่ยก็มันก็ไม่ใช่อะมันก็ถึงแม้ที่แรกเดิมทีเนี่ย จากที่ผมไปหาข้อมูลมานะการ์ดปืนถูกพูดมันมีการจารึกคำพูดคือ Veritas Veritium est Omnia Veritas คือความสูญเสียทุกอย่างอะไรนะแต่ที่ผมแปลมามันก็เป็นภาษาละตินนะเนาะ ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาละตินอะไรขนาดนั้นก็คือมันเป็นคำพูดซึ่งเป็นอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เป็นคำพูดของอาศึกษาแหละ หลายคนซึ่งถามว่าเกี่ยวไหมผมยืนยันว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับ แฟ้มประวัตินักศึกษาคิโวทอส ซูชิมิ คนที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามีน้องจริงๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยมาณดีๆด้วยนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ